เหตุผลที่เราจัดหลักสูตรที่ชื่อว่า LEAD อย่างหนึ่งก็คือการให้ความรู้กับผู้บริหารระดับสูงว่าปัญญาประดิษฐ์มันคืออะไร ข้อจำกัดของมันคืออะไร สิ่งที่มันทำได้ แล้วเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงทุกวันเนี่ยเราต้องจัดการองค์กรเราให้มัน agile พอที่จะรองรับเทคโนโลยีนี้อย่างไร เป้าของเราก็คือทำให้ประเทศนี้ใช้ประโยชน์ข้อมูลเชิงวิเคราะห์ในทุกภาคส่วนให้มากขึ้น
เป็นสิ่งสำคัญนะครับของโลกปัจจุบันมากในการทำเรื่องของ Data แล้วก็การทำ เอ ไอ Leader ต้องขับเคลื่อนเพื่อให้องค์กรสามารถเอาเทคโนโลยีเหล่านั้นเนี่ยมาสอดประสานกับ Core Business ให้ได้ประโยชน์สูงสุด
เป็นภาพใหญ่ที่ผู้นำของทุกองค์กรต้องเข้าใจ เพราะว่าพูดง่ายๆโลกของเรามันกำลังกลายพันธุ์อยู่ แล้วมันยังกลายพันธุ์ไม่เสร็จสมบูรณ์
มันเป็นโอกาสที่เราจะได้สร้าง Impact มันเป็นโอกาสที่เราจะได้สร้างสิ่งใหม่ๆ มันเป็นโอกาสที่จะช่วยประเทศไทย ช่วยสังคมไทย และช่วยคนไทย
หลักสูตรนี้ตอบโจทย์อนาคตเราต้องช่วยกันสร้างเศรษฐกิจใหม่ผ่าน Data Economy จะเป็นหนทางที่ให้ประเทศไทยได้ก้าวหน้าไปถึงจุดนั้นครับ
เชื่อว่าจะนำไทยไปสู่การผ่านพ้นนะช่วงวิกฤตต่างๆ แล้วก็รวมไปถึง Digital Transform ด้วย เอ ไอ ได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ
เราก็อยากจะมาอัปเดตความรู้นะครับว่าในปัจจุบันและในอนาคตเนี่ย Big Data และ เอ ไอ เนี่ยจะไปในทิศทางใดบ้างเรามาได้ถูกทางหรือเปล่า
ไม่ได้แต่แค่เป็นความรู้ทางด้านวิชาการ แต่เราได้เรื่องของ connection ได้รู้จักเพื่อนผู้บริหารใหม่ๆ แลกเปลี่ยนประสบการณ์ซึ่งกันและกันได้ ซึ่งคิดว่าเป็นประโยชน์มากขึ้นครับ
ได้รู้จักเพื่อนๆหลายวงการเนาะทั้งวงการภาครัฐภาคเอกชน วงการด้านเทคโนโลยีนะครับก็สนุกสนานครับบรรยากาศเป็นกันเอง
ดีมาก เพราะว่าจริงๆแล้วพี่เหรียญน่ะมาเข้าคอร์สแบบนี้ในหลายๆคอร์สมาแล้วด้วย แต่ต้องบอกว่ารูปแบบของ บี ดี ไอ จัดอะค่ะชอบมาก
มีความคุ้มค่าในการที่ได้สมัครเข้ามาเรียนนะครับ เหมือนการได้มีเส้นทางลัดนะครับ ได้เรียนรู้จากบุคลากรที่ทรงคุณค่านะครับ
มันมีประโยชน์ เพราะว่ามันมาจากผู้นำในองค์กรหลายๆองค์กรนะครับ วิทยากรทุกคนเนี่ยเป็นผู้มีความรู้แล้ว มีการนำ Big Data แล้วก็ เอ ไอ ไปใช้ในองค์กรจริง มี Use Case จริง
สิ่งที่จะเอากลับไปทำก็คือจะทำนโยบายที่เป็นเรียกว่า เอ ไอ First ขององค์กรนะครับ
เป็นโครงการที่มีคุณภาพจริงๆนะครับ เพราะว่าหลักสูตรต่างๆเนี่ยค่อนข้างจะแน่นนะครับ แล้วก็ปฏิบัติการได้จริง
ไม่ใช่แค่ได้ในเรื่องของความรู้ จะได้ได้เรียนเรื่องของแรงบันดาลใจ ได้ในเรื่องของ how ว่าจะกลับไปสร้างสิ่งนี้ได้ยังไงกับตัวเองและองค์กร
เอ ไอ ยังอยู่กับเราอีกนานนะครับ แล้วก็ Big Data ก็จะเป็นเรื่องสำคัญของทุกหน่วยงานนะครับ
ถ้าใครยังไม่มีไอเดียนะครับ แต่มีความสนใจอยากจะเชิญมาเรียนในโครงการ LEAD ปี สาม ครับ
อย่ารอช้าค่ะ เข้ามาสมัครกันนะคะ เราก็จะได้เจอประสบการณ์ใหม่ๆนะคะ เปิดโลก เอ ไอ ที่เอามาใช้ในการทำงานร่วมกันในองค์กรของทุกคน
ยังไงอยากให้มาเรียนกันเยอะๆนะครับ คอร์สนี้ดีมากๆ
ได้ความรู้กลับไปเนี่ยใช้ในการพัฒนาองค์กรแน่นอนค่ะ
ถ้าใครกำลังมองหาการ upskill นะคะ แล้วก็ networking ที่แข็งแรงขนาดนี้นะคะ ต้องมาหลักสูตร LEAD ค่ะ
เราก็อยากจะให้ทุกคนลงทุนกับตัวเอง ลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในความรู้ ลงทุนในการพัฒนาตัวเองเราอยากจะเชิญชวนทุกคนครับ ถ้าใครมีเวลาว่างก็สามารถที่จะมาพัฒนาตัวเองได้ มาเจอเพื่อนใหม่ได้ มาอัปเดตความรู้ใหม่ๆกันได้นะครับ แล้วเจอกันนะครับ